สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อรวิภาเอกสิริเลิศนะคะ ตำแหน่งปัจจุบันก็คือเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองกระทุ่มล้มค่ะ ตอนนี้ที่ใช้อยู่ประจำเป็น โตโยต้า Vios Exclusive นะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็ โตโยต้า Cross Vios เนี่ย ประหยัดมาก ต้องบอกคือก่อนที่จะบรรยายอย่างอื่นต้องบอกเลยว่า save ค่าใช้จ่ายเยอะ Vios เนี่ย เอาไว้ขับเพื่อเดินทางมาทำงาน เพราะว่าระยะทางจากบ้านมาที่เนี่ยไปกลับมา100กว่าโล นะคะ ส่วนอีกคันหนึ่งโตโยต้า Cross เนี่ยด้วยความที่ รถเขาเป็นรถค่อนข้างอเนกประสงค์ เราใช้ในการบรรทุกสิ่งของ แล้วก็ใช้ในครอบครัว เป็นรถครอบครัวค่ะ Vios นี่ใช้ก่อนหน้านี้ก็ Vios นะคะ Vios แล้วก็มา Camry แล้วก็มา Vios อีกทีหนึ่ง น่าจะใช้มา เกือบ20 ปีแล้วค่ะ ด้วยตัวรถเนี่ย body เขาเนี่ยกระทัดรัด เพราะนั้น มันแบบมันทันใจอะเวลาเราขับมาเนี่ย ซอกเล็กซอกน้อยมันคล่องตัว แล้วก็ด้วยสมรรถนะด้วยเวลาเหยียบเนี่ยมันปึ๊ดมันไม่อืด มันไม่ว่าจะเป็นจังหวะแซงจังหวะอะไรเนี่ยมันได้หมด แล้วอย่างเช่นเราไปตลาดเนี่ยด้วยความคันที่เขาค่อนข้างกระทัดรัดเนี่ยมันหาที่จอดอะไรง่ายสะดวกก็เลยชอบใช้ แล้วตัว Exclusive เนี่ยคือซื้อมาแล้ว full option ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเลยมันครบอยู่ในนั้นนะคะที่ทำงานเนี่ยอยู่พุทธมณฑลสาย4แล้วโตโยต้าท่าจีนเนี่ยต้องยอมรับว่าบริการหลังการขายดีมาก นอกจากบริการด้านอื่นนะคะ คือการ service การเช็คการเขาจะโทรเตือนระยะเลยว่าระยะรถได้แล้วนะต้องถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรอย่างนี้ซึ่งบางทีด้วยภารกิจหน้าที่เราลืมเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยโทรมาแล้วช่วงที่เอารถเข้าศูนย์บริการดีมากค่ะแล้วบางครั้งไม่ได้ไปด้วยตัวเองให้ลูกน้องขับไป น้องๆที่ ท่าจีนก็ดูแลอย่างดี
ค่ะ
ก็ประทับใจในบริการด้วยค่ะแนะนำนะคะท่านใดที่จะซื้อรถก็มาที่โตโยต้าท่าจีนได้รู้สึกจะมีหลายสาขาเนาะ มีที่สักกระเทียมด้วยนะ แล้วก็ที่สัมพันธ์แล้วก็ที่สายสี่เนี่ยค่ะ